ครับสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากิน <coughs> กุ้งดองซีอิ๊วเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วจ้าแล้วก็สิมีปูดองน้ำปลานะครับพี่น้องแล้วก็สิมีผักกาดห่อจ้า
แล้วก็มีมะระครับผม
มะระขี้นกผักหอมป้อมโหระพาจ้ะ มื้อนี้ก็มากินกับนายเตยคือเก่าสามีแอปเปิลจ้า
ครับผมกราบสวัสดีงามๆพี่น้องที่เคารพทุกๆท่านเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาครับผมพี่น้องมากินนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นอาหารทะเลนะจักหน่อยครับพี่น้อง มันแต่ของทะเลครับพี่น้องทั้งกุ้งกับของทะเลปูก็เป็นปูทะเลครับพี่น้องแต่ว่าเป็น ปูดองเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะปูดองน้ำปลาแล้วก็กุ้งดอง
ปลาแซลมอนก็เป็นของทะเลจ้ะพี่น้อง
ครับผมปลาแซลมอนของทะเลครับพี่น้อง
ก่อนสิไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปได้เด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนัวๆไปเลยจ้าแซ่บๆโอ้แซ่บๆนัวๆไปนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
มาครับผม
ซีมบักน้ำมันก็ได้จ้ะโอ้นี่นี่ เอาน้ำจิ้มเรามาสิ นี่น้ำจิ้มตั้งนี่เด้อจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มชีฟู้ดมาแซ่บๆนัวๆไปนำกันเลยจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ซิมกุ้งก่อนเด้อจ้า
อันนี้กุ้งดองครับผม
อืมแบบนั้น
ครับ
ราดไปเลยจ้าน้ำจิ้มนะ จิ้มอันนี้กันเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้องมันก็ราดไปจังซี่เลยจ้ะ มันก็ตักกินจังซี่จ้ะ อืม
แซ่บดีอีหลีครับพี่น้อง
อันนี้อร่อยจริงๆปลาแซลมอน
ครับ ผมก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับคุณวิบ่เธอ ที่เป็นเมตตาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขอบคุณคุณบีด้วยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณคุณวีเด้อจ้า ที่ส่งกุ้งดองซีอิ๊วกับปลาแซลมอนดองซีอิ๊วมาให้แอปเปิลกิน
ครับ
แล้วก็ส่งขนมอันนี้มานำจ้าพี่น้อง
ครับ
ไหนอีกสองกล่องหนึ่งตัวเอง อยู่ไหน โอ้นี่ นี่เด้อจ้าขนมอันนี้คุณวี เป็นคนส่งมาให้เด้อจ้าปลาแซลมอนดองน้ำปลาโอ้ ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วกับ กุ้งดองซีอิ๊วจ้ะพี่น้อง
ครับผมก็ปูดองครับ
คุณวีเป็นคนส่งมาให้เด้อจ้ากับอิหยังนี่
กับสาหร่ายครับผม
สาหร่าย ชื่ออะไรอ่ะ อันนี้ละจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณวีเด้อจ้าแอปเปิลก็อวยพรให้ขอให้คุณวี มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อจ้าพี่น้อง
ครับผม
รวยๆเฮงๆปังๆเด้อจ้า
ครับผม ขอบคุณขอบคุณอะไรนะครับครับ
จ้า
คุณวีเนาะสำหรับ ที่เมตตานะครับเนาะ
เมตตาแอปเปิลกับนายเตยส่งของมาให้กินจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะครับแล้วพี่น้อง
ขอ ขอให้กลับคืนไปหาคุณวีหลายกว่าเก่าเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ
เป็นตาแซ่บ <coughs> โอ้แอปเปิลก็เป็นไอก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า
แซ่บดีครับพี่น้องแซ่บดีครับ กินอยู่กลางกินอยู่ทุ่งนาก่อนเลยครับพี่น้องมื้อนี้
กินอยู่ทงหน้าป่านะเจอเนาะมันไปเจ้าของ
ครับผมหน้าไม่ป่ามื้อนี้มันน่าจะของครับ
หน้าแม่ป่าแล้วจ้ะนี่น้องสาแต่ว่าแอปเปิลหันไปแล้ว หันหาแสงมันบ่ได้มาจ้ะก็ได้ได้แสงทางนี้
ครับอยู่บ่ได้
ก็ได้ได้วิวทางนี้จ้ะพี่น้อง
ครับ
กระเทียมจากแอปเปิลมากๆ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกที่แอปเปิลเคยกินคือกันจ้ะเนี่ย มันครั้งแรกอีหลีจ้ะแอปเปิลบ่เคยกินจังซี่
ครับเจ้าอยู่ครับพี่น้อง
อันดองซีอิ๊วดองน้ำปลาเนี่ยจ้ะครั้งแรกคือกัน แอปเปิลก็ว่าสิสั่งมากินอยู่แต่ว่า บ่มีโอกาสได้สั่งเนาะ
ครับ
อืม อันนี้อร่อยเนาะ
แซ่บอยู่ครับผม
อืมพี่น้องก็แบบ อืม ผักคำใหญ่ๆไปเลยจ้ะ อิ่มแล้วเสร็จ อืม อืม โอ้ยมาละคืออัน แอปเปิลมากับเพชรนี่แหละจ้ะ ตัวเองตักให้เขานะ ก็ได้ละ เอานายเตยกินเร็วๆนะจ้ะ เอฟซีสิบาแอปเปิลเนาะ พี่น้อง กินมาละค่ะ อืมอร่อยเนาะ
ครับ
แซ่บเราจะของมาแซ่บเนาะ
<coughs> แซ่บดีอยู่ครับผม
นี่แม่กุ้งอันนี้ไหมแซ่บมาก
ครับ
กุ้งดองซีอิ๊วกับอัน กับอะไรไหม
ก็เป็น ปลาแซลมอนดองบ่
บองซีอิ๊วจ้ะ
แซ่บ ครับแซ่บอยู่ครับ แซ่บดีอีหลีพี่น้อง
มันมีได้เตยคือเบาๆเนาะมัน
แซ่บดีอยู่ครับ
เป็นอีหยังเนาะ เป็นอีหยังเนาะในเตยคือเบาๆเนาะพี่น้อง
ข้าวยำอยู่ครับพี่น้องก็เว้าบ่ได้ยัดเข้าโฟ้ง คนอื่นเขาเว้าได้อยู่ครับพี่น้อง ถึงจะตกลงกับพัดไว้ไว้ก่อนครับพี่น้อง
เนาะ ป้าอ้อยได้จากข้างหลัง
แต่นั่งแรกเป็นป้าไว้ครับผม
ปูตัวเอง
ครับ ไม่กินเขาไม่กินอยู่นี่ละน้ำ หน้าพี่หน้าน้องนะครับพี่น้องหน้าไม่ป่า มันได้กินกับงัวเพื่อเลี้ยงฮอดพี่แหละครับพี่น้องได้ข้าวผมเลี้ยงงัวอยู่
จะโดนไปเจ้าของ จักปีขึ้นหลังละ
มา ประมาณเขาโรงเรียนอยู่ป สี่ ป ห้านี่ล่ะ ที่เขากล้วยมาลามมาเลี้ยงนำเป็นน้ำมันนี่แหละนี่นี่ แล้วหลังจากนั้นก็แม่นไรลงอ่าง แต่ ก็ได้ผมไปเลี้ยงน้อยอยู่พุ่น ผมเลี้ยงงัวแล้วนี่ แซ่บอยู่ครับพี่น้องแซ่บดีอยู่
หัวเรอดให้เตยจ้ะพี่น้อง
หัว หัวคนคนนี่ แซ่บดีดีอยู่ครับพี่น้อง มาเฮ็ดผักรสเทยบ่ต้องไปเอาเอาดอกใบไผ่ก็ได้
อืม
แซ่บดีอยู่ครับพี่น้องโอเคอยู่ บ่ได้ก็แซ่บบ่ได้กินหยังลงไปก็แซ่บบ่เลี้ยงผมเนี่ย
กินกระเทียมคุณจ้ะ
ครับ โอ้มื้อนี้เรากินแซ่บครับครับพี่น้องมากินอยู่ทงบ่ได้แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
ครับ
โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ Apple Channel กับนายเตยกับไปก่อนเด้อจ้า
อย่าลืมนะครับเนาะ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้นะครับพี่น้อง สิบ่ได้หยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <laughs> เป็นกำลังใจให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ให้ Apple ในเด้อจ้ะพี่น้อง ไปก่อนจ้ะพี่น้อง
ครับคลิปนี้ลาแล้วครับพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า